เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะวันนี้แม่อูก็มารับออมเล็ตกับเฌอเบ็ท มาเร็ว ไม่กลับบ้านกันเหรอ ไปกลับบ้านกัน อยากแวะไหมอยากแวะร้านยายไหม ดูหน้าออมเล็ตดูนี่ โดนเพื่อนทำอะไรนะคะ หนังสือมาชนเหรอแดงเลยนะเนี่ยแม่อูมีงบให้มา เอาไหม
กี่บาท
คนละเท่าไหร่มี 30 คนละเท่าไหร่
20 บาท คนละ35 บาท
คนละ15 บาทเฌอเบ็ทเอาไป10 บาทพอเพราะว่าไม่พูด เฌอเบ็ทบอกว่าอยากได้10 บาทเอาไป ไม่เอาเหรอ ออมเล็ตเอาไหม พี่ออมเล็ตเอา2เลยนะ
แม่แม่ไม่ใส่ใจไม่เสียมาก
ทำไงน้องร้องไห้ทำไงดีออมเล็ต นั้นก็ไม่ต้องไปร้านยายโอเคกลับบ้านไม่ต้องไปร้านยาย ดีไหม ดีไหมดีไหมคะ เฮ้ยออมเล็ตอมแบงค์ไม่ได้นะออมเล็ตรู้ไหมว่าอมแล้วมันเป็นไงรู้ไหม มันสกปรกมากเลยนะลูกเข้าใจไหมออมเล็ต มันสกปรกมากเลยนะ ระวังนะระวังตายนะระวังนะมันเป็นเชื้อโรคหรือไม่ออมเล็ตก็เป็นโควิดเข้าใจไหม ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกเข้าใจไหม ป้าเฌอเบ็ทมาแม่อุถือให้
แล้วอันนี้คือแม่เธอแหละ
แม่อุถือให้
อันนี้คือกระดาษ
มาลูกปะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเพื่อนยังลูก
บ๊ายบาย
สวัสดีคุณแม่ยังบ๊ายบายค่ะ ไปเร็ว
ยา
เฌอเบ็ทดูเพื่อนเพื่อนเรียกเฌอเบ็ททางนี้เฌอเบ็ททางนี้เชอทางนี้ เพื่อนเรียก บ๊ายบายไปเร็วแสดงว่า เพื่อนมาตั้งนานแล้วใช่ไหมเฌอเบ็ท ใช่ไหมคะ เชอออมเล็ตรถอยู่ไหน ออมเล็ต รถอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ไปเร็ว
มา เงินมา
โอ้ยแม่อุร้อนมากเลยเดินนำไปก่อนลูกเอาอะไรคะ เอากระเป๋าเหรอ
เงิน
เงินให้พี่ออมเล็ตไปแล้ว ก็เฌอเบ็ทไม่เอาออมเล็ตไม่มีกุญแจลูกมานี่ เอามาไว้ข้างหลังเร็ว
อะไรเนี่ย ไม่ได้บอกที่ไหนเด็ก
ออมเล็ตเหลือ 10 แม่อูให้ลูกไปปะ เอาแล้วอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่ในกระเป๋ากางเกงแม่อู โอ้ข้างหลังรกมากเลย ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะได้เลยค่ะดีนะคะมีรุ่นพี่ม.4ใช่ไหม
ม.3
ม.3หรือม.4ออมเล็ตม.3เหรอไปเร็วมานั่งรถเร็วลูกร้อนม.4แม่อูก็ได้ยินว่าม.4ลูก ออมเล็ตมาทางนี้ค่ะ เล็ตมานั่งกับน้องระวังระวังค่ะลูก เฌอเบ็ทนั่งฝั่งนี้นะ
มาปอนให้เงิน
ออมเล็ตกดปิดรถหลังรถให้แม่อูหน่อยลูก เฌอเบ็ทกำลังโวยวายนะคะ ออมเล็ตปิดหลังรถให้หน่อยค่ะ กดค้างที่ลูก เออ อะไรเนี่ยนั่งรถมันตั้งนานไม่รู้หรอ ร้อนมากวันนี้พ่อเอ็มไม่มานะคะ
เจจา จา
ดูคนนิสัยไม่ดีออมเล็ตพูดจากับแม่อูแบบนี้ได้ยังไง ไม่ต้องเอา ให้น้องน้องขอโทษแล้วไงลูก อุ้ยแม่อูมี15 บาท เอาไหมนี่ในนี้มีอีก คนละ20เท่ากันจะได้ไม่น้อยใจเข้าใจไหม ออมเล็ตออมเล็ตจะได้มากกว่าน้องมันเป็นไปไม่ได้หรอกลูกแต่ถ้ามันมีน้อยก็ต้องโอเคไหมนี่ออมเล็ตไปทำสีฟันใหม่นะเพื่อนๆไหนขอดูฟันหน่อย ขอดูฟันหน่อยค่ะสีฟันนะคะไหนขอดูหน่อยทำดีๆลูก
วันนี้หนูเดินตาม5 บาท
อ้าวแล้วตังค์5 บาทก็เอาคืนมาให้แม่อู5 บาท เอามาเอาออมเล็ตขอดูสีฟันหน่อยค่ะออมเล็ตไปทำสีฟันมาใหม่นะนี่หลายสีเลยค่ะ เป็นไรเฌอเบ็ทเป็นไรคะ ไปเดี๋ยวเราไปร้านยายกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านยายเลยเนาะ
A few moments later.
มาออมเล็ตลงได้แล้วลูก ออมเล็ต
รุ่นไหนวะ
เฌอเบ็ทอยากได้อะไร ไปเร็วไปร้านยายอย่าแม่อูจะไปรับพี่ออมเล็ต
จะไปที่นี่
ไปลูกไป ออมเล็ต อยากกินอะไร มาดูกันว่าออมเล็ตจะกินอะไร กินอะไรลูก ไม่กินขนมเหรอ
เฮ้ยมีลาบูบูด้วย5 บาท
ลาบูบู
เฮ้ยน่ารัก
น่ารัก
แต่80 บาทไม่พอ
ตังพอไหม
พอในบูบู
ตังไม่พอ <laughs> อะไรกินอะไรดี
โอ้ยเดียวเขา
ลาเตี๋ยวอีกแล้วเหรอใช่ไปกินเป็นเหรอออมเล็ต อะ
หนูชอบแบบนี้หนูไม่ชอบแบบนี้
กินอะไรเร็วๆ20 บาท
แบบ เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสุดออมเล็ตก็กินเป๊ปซี่อยู่ดี
หนูไม่กินแบบนี้
เออ ของไม่มีประโยชน์ออมเล็ตกินทุกอย่างเลยอ่ะ
แต่จะอ้วน
เปลี่ยนเป็นแฟนอย่าทำปากอย่างนี้ค่ะแม่อูบอกออมเล็ตทุกคลิปเลยว่าอย่าทำปากแบบนี้ ตะเบด ตังพอหรือเปล่าลูก เนี่ยดูนะชอบกินเป๊ปซี่ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ไม่ให้กินก็จะกิน แล้วแต่ออมเล็ตเลยแล้วกันนะถ้าสุขภาพไม่ดีก็แล้วแต่ออมเล็ตนะ มันพอเหรอลูก11 บาทไปตังเหลือมาให้แม่อูนะ ดีไหม ออมเล็ตตังเหลือให้แม่อูนะ ให้ปะ เหลือคนละเท่าไหร่ ออมเล็ตไม่น่าจะเหลือเฌอเบ็ทน่าจะเหลืออยู่
1 บาท
จริงเหรอเฌอเบ็ทเหลือ1 บาทเหรอ ไปจ่ายตังค์ ไปเร็ว เฌอเบ็ท
เอามา21 บาท
ขอน้องดิลูกขอน้อง
ขอ21 บาท
ขอน้องสิ ตังค์ลูกไม่เหลือเลยเหรอ ขอน้องเฌอเบ็ทให้พี่บาทหนึ่งได้ไหม แค่นั้นแหละพอแล้วถุงยายหล่นเก็บถุงให้ยายก่อนเร็ว เก็บถุงก่อนเร็วให้พี่ออมเล็ตบาทหนึ่งลูก เออแค่บาทเดียว ไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ก่อนว่าเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยซื้อต่อก็ได้ไป จ่ายตังค์ก่อน โอนให้ยายติลูก
หลายคนมาฝากตั้งไว้ใช่ไหมคนนู้นหยิบคนนี้หยิบ แล้วทีนี้ลูกฉันอ่ะมันไม่กินผลไม้
เฌอเบ็ทเท่าไหร่
แต่กินอยู่คนเดียวทีนี้ยิ่งเป็นเบาหวานพอไปตรวจน้ำตาลน้ำตาลก็ขึ้นนะพวกนี้
อ๋อเหลือบาทกลับบ้าน
21
เหลือบาทหนึ่งกลับบ้านหรือเปล่า น้องเหลือบาทหนึ่งกลับบ้านค่ะ ไป
ไม่ถ้าว่าลูกกินเราก็ขยันปอกใส่ตู้เย็นไว้ให้ลูกกินได้บางทีอันนี้ลูกฉันมันไม่กินเลยอ่ะ
นู่นที่ยาย เอาโน้นมา
ทุเรียนส้มอะไรพวกนี้มันไม่แตะ
ไป เก่งมาก ใช้เงินเก่งมากเหลือให้แม่บาทหนึ่ง ให้ยายไปเลย
ปลายฝนมาแล้ว
ไป ไปเร็วรีบเข้าบ้านเร็ว ให้ตาไหม แบ่งขนมให้ตากินหน่อย
TikTok เดี๋ยวนี้
เหลือไหมเหลือตังค์ไหม
หนุ่มไม่มาขอถ่ายรูปกัน
ไม่เหลือเหรอ อะไรอ่ะให้เหลือ
หนุ่มๆเห็นนะ
<laughs>
มาขอถ่ายรูปเขาบอกว่าดาว TikTok แล้วว่า
ดาว TikTok เหรอ
มาหาป้าตั้งหลายคลิปโอ้ยนิดเรียกตั้งแต่ตอนเด็กๆนี่ก็ร้องไห้ไปโรงเรียน
<laughs> กรพิทักษ์ค่ะกรพิทักษ์ไปนั่งตรงไหนเอาเลยระวังรถนะลูก
ถ้าอ้วนเหงือกเอาเหล็กมันเจ็บ
มันต้องทนไงลูกเพราะว่าลูกกินอะไรแข็งๆหรือเปล่าลูกอมอะไรอย่างเงี้ยออมเล็ต ฮะ กินอะไรแข็งๆมาหรือเปล่าลูกอมอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไปกลับบ้านดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อูก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะทุกคนไปเด็ดต้นไม้เขาทำไมก่อนฮะ ขึ้นบ้านแล้วไอ้ขึ้นรถแล้วลูกไป ฝนจะตกแล้วค่ะ
ฝน
ไป
ตกเร็ว
เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
มาฝนตก